ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย แล้วทีนี้ก็คิดว่าโอ้ยจะทำอะไรดี คิดว่าจะทำอะไรดีก็เลยแบบ คือผมว่าไม่ได้คิดจะสักนะผมไม่ได้คิดจะสัก ก็เลยแบบว่างเฮ้ย ไอ้เชี่ยลายเราคิดลายไว้แล้วแบบ ลองนัดเขาดีว่าแบบอีกกี่ปีเนี่ยจะได้ปีไหนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ติดต่อพี่เมฆไป พี่เมฆบอกว่า ติดต่อวันนี้ใช่ปะ พี่ครับมีคิวให้ผมสักไหมครับ พรุ่งนี้เลยน้องยังไม่ได้ทำใจเลยแล้วเขาก็บอกว่า พี่รัดคิวไว้ให้น้องแล้วนะ ไอสัตว์เอ้ย อันนี้ผมยังไม่ได้ตกลงว่าสักนะแต่เขาบอกว่ารัดคิวให้แล้ว ก็เลยไปทำใจวันแรกไปเลย ตั้งแต่5 นาทีแรกอะตั้งแต่เข็มแม่ดีกว่าตั้งแต่เข็มจิ้มเข้าไปที่หลังอะ ผมถามเขาเลยนะพี่เมื่อไหร่จะเสร็จ ตั้งแต่เข็มจิ้มไปเลยนะ เมื่อไหร่จะเสร็จ
เฮ้ยไอ้น้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้น้อง
ทรงเดิมเขาเลย
โอ้โหมึงไม่รู้นะ
ไอ้สัตว์ไว้ก่อนแล้วกันน้องไอ้เหี้ยมึงอยู่กับผู้หญิง หนุ่มได้ยินว่าหนุ่ม
ว่าไงครับพี่ว่าไงครับ
มีข้าวไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
หัวสมองผมจะระเบิดแล้วมันซื้อที่ไหนอะข้าวอะ
นู่นน่ะข้าวข้าว
หนู หนูมีหนูมี
ไม่รู้ครับ
เขาให้มาก็ได้ไอ้เหี้ยคุณต้องการข้าว หัวใจอ๋อแดก ต้องยืนกินใช่ไหมเนี่ย โอ้ยขึ้นละ
หนูใส่ให้
ว่าแต่มันผมจะไม่นั่งอีกฝั่งหนึ่งยังไงครับจะปีนขึ้นไปมันติดคันเกียร์
กดขอไข่หรือเปล่าครับ
อ๋อขอไข่
ได้ป่ะครับ
ขอไข่มันอยู่ตรงไหนอะ ขอไข่มันขึ้นแต่ถัดไปอะ quest mission quest อะ
อ่า น่าเป็น ผมไม่แน่ใจเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ถ้ามันยากนัก ผมครับ
ครับ พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อเสือกครับ
ฮะ
เกะกะไอสัตว์ไม่ตายก็บุญแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูกลับไปชนด้วยไอ้เหี้ยถือว่ากูไม่ผิดกลางถนน เงินไม่มีชัวร์ก็มี กูมีไม้กอล์ฟ มีผ้าพันแผล อ๋อนี่คือยา ไอ้เหี้ยแล้วปั๊มได้จิ๋มมดสัตว์ ฉลามกูหายไปไหนวะ นี่ไงฉลาม โอเค แล้วกูก็มีเครื่องปั๊มหัวใจ แล้วเกาะกูหายไปไหน เกาะ วอเกาะและวอ ปั๊มยาอะไรโอเคจำได้ละ จะไปเจาะแอดมินที่ไหนวะไอ้สัตว์ เชี่ยโรงพยาบาลร้างไอ้สัตว์ อ๋อที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาล ที่นี่มันปล้นแล้วต้องพูดป่าวะลืมว่ะ ตามหาคนได้ที่ไหนวะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ซับมันไม่เด้งนะไม่รู้เป็นไรอ่ะ แต่ผมเดี๋ยวให้ผมให้มันเปลี่ยนก่อนนะ ครับ อยู่ MIDNIGHT ครับมาเอากาชา แล้วกลับไปถามไอ้นั่นก่อน ไอ้เชี่ยแม่งมีแต่ผู้หญิงไอ้สัส
ก็หรือเก็บไว้ให้พวกแซด ก็คือไม่ต้องได้อะไรสักบาทใช่ไหม
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มขี้แอคหนุ่มหนุ่ม หนุ่มหนุ่ม
ฮะ
ติดต่อแอดมินได้ที่ไหนครับ
แอดมินเหรอเมื่อกี้เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
มันปกติมัน
ลอง
อ่า
ต้องติดต่อ
ลองเรียก
แอด
ใช่ไหม
เขาไหมครับ
มินเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
กี้กี้
พาว่าไงว่าไงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แอดมินเหรอครับ
แอดมินติดต่อที่ไหนครับใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวผมมาให้
ขึ้นเลยครับ เสียงหล่อจัง ทำไมเสียงหล่อจังนะครับ
โอ้ยไม่หรอกครับ
อันนี้มาร์คแล้วใช่ไหมครับ
ขับไปเลยครับพี่
โอเค อันนี้อยู่แก๊งอะไรครับ
อันนี้เป็นประชาชนครับ
อ๋อประชาชนเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเสือกครับ
โอ้โห
ทำไมผมบอกชื่อไปมีแต่คนร้องอู้หูกันทุกคนเลยอะ
ทำไมล่ะครับ
ไหนตรงไหนอะ
นี่ไงเข้าไปอ่ะลองโพสต์ทวิตถามก็ได้ครับ
ฝากโพสต์ถามให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ รอแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยครับ
มาแล้วครับ ฮัลโหลครับแอดมินคนนี้เขาติดต่อครับ
ครับว่าไงครับ
หาแอดมินคนชื่อเคอะครับเอากาชาครับ
ว่าไงครับว่าไงครับ เติมกาชาเหรอครับ
เอากาชาครับ
อ๋อตรงไอ้นั่นเลยครับคาสิโนเลยครับกาลาดคาสิโนอะ
โอเค ได้ครับ
ตรงนั้น
ไปครับพี่
จัดไป แอดมินแม่งโคตรแอกอะ
โอ้โหยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
ไหนเอ่ย
แป๊บนึงนะครับ
เขาบอกแอดมินอยู่คาสิโนอันนี้มันต้องปล้นแล้วพูดไหมครับเวลาจะปล้นที่เนี่ย อุ้ย ที่นี่มันปล้นมันต้องพูดไหมครับ
ต้องพูดครับแต่ปลอมเสียงเอาครับ
เฮ้ยนี่คือการปล้นยกมือขึ้น <laughs>
แป๊บนึงครับ
ลูกไอ้ยตอนนี้มันยังปล้นไม่ได้ครับไอ้ยมันเป็นช่วงกาชาอยู่ครับ
เอาเหรอ
ใช่
หยอกเล่นนะครับไอ้นี่มันสั่งผม
ฮะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับ
ปล้นผมเหรอ
ใช่ไอ้นี่มันสั่ง ข้างๆผมมาบอกให้ปล้น
ผมเป็นช่างอ่ะ
ใช่หรอช่างปล้นไม่ได้เหรอครับ
อุ้ย ไม่ได้ครับพี่มันปล้นไม่ได้ครับ
เอาเหรอ
ใช่
เรียกแอดมินให้หน่อยเดี๋ยวครับ
คุกกี้มาแอบเล่นอะไรอ่ะ
ผมไปแล้ว
แอดมินเหรอครับ
มีเงินเท่าไหร่วะดูก่อน2,000ในธนาคาร700,000โต๊ะไหนไม่ได้สูงสูงมาวะ25,000 5,000 25,000กับ5,000โอ้ยอ่อนจัง อยากเล่นสัก2-3 แสน
ไหนที่เติมกาชานะครับเมื่อกี้
ผมครับ
สักครู่นะ437ใช่ไหมครับสักครู่
ใช่ครับ 1.0ประมูลวันนี้เหรอโอเค เชี่ยไม่มีตังค์
เรียบร้อยครับพี่เคบอกเรียบร้อย
โอเคขอบคุณครับ
เปิดข้างบนนะครับผมต้องขึ้นทางนู้นนะ มันจะมีจุด warp ขึ้นไปอยู่ด้านบนคาสิโนครับ
กาชามันเป็นรูปอะไรครับผมไม่เห็นกาชาในตัวเลยอ่ะ
มันเป็น point ครับต้องไปแลก point จะอยู่ข้างบนจุดแรกมันจะอยู่ข้างบนครับ
อ๋อผมเอา point มันไม่มีในตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมันจะเป็นระบบแลก point
ขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
พาผมบินขึ้นไปได้ไหมครับ
นี่ตรงนี้ตาม
<laughs> เยสเคซี่บาร์ที่หนึ่งว่ะอันนี้คือ400,000ใช่ไหมครับ
อันนี้น่าจะเป็นอันเก่าครับยังไม่ได้อัปเดตเลย
อ๋อ
นี่ตรงนี้เลย กด E เห็นไหมครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ น้องซื้อให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ถ้าใช่ใช่ครับแต่ถ้ากดแรกทีเดียวมันจะเปิดทีเดียวหมดเลยนะ ถ้าผู้เล่นจะทยอยเปิดต้องค่อยๆค่อยๆเปิดครับ
แล้วถ้ามันจะเปิดแบบไหนดีสุดอะในการเปิดที่จะได้ของดีอะ
มันแล้วแต่สูตรคนเลยอ่ะบางคนเขาก็ทีละ9 ลูก 19 ลูก 29 ลูกอะ
อ๋อ โอเค อะไรคือดีสุดตอนนี้กาชารอบนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ดวง ดีสุดน่าจะเป็นกางเกงอะครับโอเอ็ม
หุย เชี่ย พลาด เอาแล้วมึงกางเกงโฮเอ็ม อะไรมันดีบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย หนึ่งกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวะเนี่ยไอสัตว์เข็มปัด ยันยัน ยัน
ยันอันนี้เป็นบัตรประกันอาวุธนะครับ
อ๋อยันคือบัตรประกันอาวุธ
บัตรประกันอาวุธทุกอย่างใช่ใช่ใช่
เกาะเลเวลสองคืออะไรครับ
มันเป็นแบบ เกราะเลเวล2เกราะของน่าจะเป็นของแต่งรถครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ จะมีหมวดของแต่งรถอะไรพวกนี้ด้วย ส่วนพวกกล่องวัตถุดิบกล่องงานดำกล่องชุดตีอาวุธอะไรพวกนั้นเปิดแยกได้ครับ เปิดต่างหากแยกได้
โอ้ยสัตว์อย่างเกลือเลยเฮีย
มันจะสุ่มพวก weapon part ขึ้นมา
แล้วก็มันมีรถด้วยใช่ไหมครับรถเอาไปแลกคือเอาไปทำอะไร
ใช่ใช่ใช่จะเป็นตั๋วรถครับ
แล้วมันแลกรถอะไรได้บ้างครับ
รอบนี้จะเป็นครับ 570S ตัวนี้คันเดียวเลยใช้3ใบครับ
สามใบโอ้โหเฮียยังไม่มาสักใบเลยครับ
ใช่ใช่ ดวงครับดวง
คันนี้ใช่ไหม
ใช่เลยคันนี้เลยครับ
อันนี้ 720หรือว่าอะไรอ่ะ
570ครับ
570
ใช่ใช่
อยากได้กางเกงว่ะ รถไปทีหลังได้ป่ะ <laughs> อยากได้กางเกง กางเกงนี่ตัวละเท่าไหร่ครับ ที่จะเปิดได้อ่ะอันนี้คอลเลคชันไหนอะครับที่เปิดได้ในเกมอ่ะ
กางเกงเหรอ พอใหม่เลยครับเป็นตัวขาวดำ Black Marble อ่ะของ
มันตัวเท่าไหร่อะครับ
โอเอ็ม ราคาป้ายรู้สึกจะ12,900นะถ้าเป็นราคา OC ที่เขาขายกันอะใช่ครับ
12,900 เลยโอเค มันมีขาสั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่มีขาสั้นด้วยเดี๋ยวผมใส่ให้ดู
ไหนไหนขอดูหน่อย อุ้ยผมได้มีดอ่ะ skin มีดอ่ะคืออะไรอ่ะ ผมได้มีด M9 อ่ะสีทองมาหนึ่งอัน อ๋อตัวนี้อ่ะเหรอ
นี่ขาสั้นเป็นตัวนี้ใช่ใช่
แล้วผมได้มีดมาหนึ่งอันเนี่ยคืออะไรอ่ะ
มีดมันเป็น skin ตามเลเวลเดี๋ยวเอาไว้
แล้วมีดฉลามของผมอันเนี้ยมันได้ไหมไม่ได้เนาะ
ตลาดไม่มีครับมีแต่นี่เลย
อ๋อผมต้องไปตี
เป็นแต่
M ผมต้องไปตีใช่ไหม
ใช่ต้องไปตีมีดมาก่อนใช่ไม่ตีมีดก่อนนี่
เลเวลโอ้โหอ๋อ เคาน์เตอร์อ๋อโอเค รู้แล้วว่าใครเป็นคนคิด
รู้เลยว่าใครเป็นคนคิด
<laughs>
นี่อันนี้เป็นเวลสอง
กูรู้แล้วใครเป็นคนคิด มีสองคน ไหนเลเวลสองอ๋อ อ๋อเลเวลสองคืนนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มันเปลี่ยนตามเลเวลอะครับ
แล้วเลเวลสูงสุดคืออันไหนอะครับขอดูเลเวลสูงสุดได้ไหม
สูงสุดรู้สึกจะเป็น
เช
อ่าน
ี่ย โอ้ยซาดสวยจัด โอ้ยไม่มีพวกแบบว่าไอ้ที่มันเป็นสีฟ้าทั้งเล่มหรอ
สีฟ้าทั้งเล่มเหรอสีฟ้าทั้งเล่มยังไม่มี
70ล้านอะที่เขาขายกันอะ
ตึกรอบนี้จะมาแค่นี้
สวัสดีครับเติมกันเท่าไหร่ครับเนี่ยสุดหล่อ
พี่บุญเดี๋ยว
มีอยู่10 บาทครับพี่
ขโมยตังค์แม่มาปะเนี่ย
โอ้ ไม่ให้มาแค่นี้ครับ
เอาเหรอผมเติม100,000อะเดเสียตังค์
อุ้ย
เอ้ยไปทางบัฟซะแล้ว
เป็นแสนเลยเหรอพี่
เสียตังค์ไง รวยอะ ทำไงอะ อุ้ยได้มีดอีกแล้ว
งั้นขอข้าวสักจานได้ไหมพี่ถ้าเสียตังค์
อุ้ยได้เกงด้วยโฮเอ็มได้เกงโฮเอ็ม บอกพี่แม็กไปเอาได้เลยป่ะเดี๋ยวขับรถอุ้ยได้สองตัวเลย
เฮ้ยเกินไปพี่ชายจริงวะเนี่ย
จริงได้สองตัวเลยเนี่ย
ดูชื่อขึ้นกัน
ได้เกงสองตัวเลย
สั้นขายาวอ่ะขาสั้นขายาว
นารุ
ในรูปมันเป็นขาสั้นขายาวอะ
ขายาวขาสั้นเลยครับสองอันเลย
โอ้ย
แล้วงี้ผมต้องไปเอาเกงได้ที่ไหนอะครับ
เดี๋ยวตอนแรกกิฟให้ผมกิฟบัตรให้ผมแล้วเดี๋ยวส่งชื่อที่อยู่นั่นเลย
บัตรมันอันคืออันไหนอะ
มันจะอยู่ในกระเป๋าของกาชาครับกด E เห็นไหมแล้วมันจะมีรูปคำว่ากระเป๋าอยู่อะ ก็กดมอบได้
อะไรของเขาวะ เขาสอนไม่เข้าใจเลยกูไม่เข้าใจวะ
ใช่ไหม
กระเป๋าตรงไหนครับ
กด E อะครับตรงข้างโดเนทเลยอะหน้าต่างตอนซื้ออะกด E ขึ้นมาก่อน
กด E อ่าอ่าอ่า
ด้านบนรูปกาชาเห็นไหมกระเป๋า พวกบัตรรถบัตร
อ่าอ๋อ
skin นะมันจะอยู่ในนี้หมดเลยใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้ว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 
ถ้าพี่ชายจะแลกก็คือกีฟให้ผมแล้วผมก็เอา
เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยเอาทีเดียว
ได้เก็บไว้ก่อนได้ครับ
ขายกางเกงโฮเอ็มกับไอ้นี่ครับ50,000 บาท มีใครสนใจไหมครับ
ซื้อซื้อให้พี่50,000
เอาไหม
50,000นะพี่
รับทูนะทัวเลต
50,000เหรอพี่
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
50,000เอาดิ
ฮะ หมายถึงเกงตัวไหน
ก็พี่บอก50,000
50,000 บาทเลยนะ เงินนอกนะเนี่ยไม่ใช่เงินในนี้นะ
ไอ้นี่ 50,000 IC ชัวร์
เฮ้ยกูอยากได้รถว่ะสัตว์แต่มันต้องใช้3 อันว่ะ ไม่ได้มีอีกแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมเหลือ2 2งั้นมันก็ต้องเปิดให้หมดเลยอ่ะ2 5 2 5 2 8 2 8 2 8 2 8 5ปิดตาก่อนไอ้เหี้ย ปิดตาแป๊บ
ยังไงครับแลกของหรือเปล่า
ปิดตาแป๊บไอสัตว์มายังเนี่ย มายังเนี่ย โหลดนานจังวะ เชี่ยโหลดโคตรนาน ปิดตาแป๊บนึง เฮ้ย ไปดูดีว่าได้อะไรวะ ผมไม่ได้ดูนะได้อะไรบ้างอะ เค็มปะ ไอ้เหี้ยรถ2 ใบสัตว์ คือจะได้รถเนี่ยมันต้องกี่ใบนะครับ
ประมาณสามใบ
รถจะเป็นสามใบครับใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
เฉยขาดใบหนึ่งไว้สัตว์ ขอใครดีวะ ลงมาดีกว่า ยังไม่หมดเหรอ ยังเหลือเหรอเอาดีๆ เหลือกี่ใบอ่ะ เหลือกี่ใบอ่ะ
กด
หมดแล้วเหลือไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ หมดแล้วเนี่ย เหลือศูนย์แล้วไอ้สัตว์ แต่กูก็ได้ของดีเยอะอยู่นะได้กางเกง Hold'em มา2 อันน่ะ เดี๋ยวไปอวดไอ้ตีไอ้ตีร้องไห้เลยเชื่อผมดิ
ได้ของดีไหมครับพี่
ได้เยอะเลยได้เยอะเลยโคตรคุ้ม
โอ้ย
ได้กำไรนะได้กางเกงมาเนี่ย ได้เงินคืนละได้กางเกงมา2
อะไรนะครับ
ตัว
โอ้คุ้มจัดเลยครับ
เดี๋ยวเจอกันหนุ่มมาเปิดกาชาเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ครับสวัสดีครับ
แน่นอน
ครับผมครับ พี่ไปส่งผมกลาดกลางได้ไหมครับ
เอารถไปเลย
เฮ้ยเอาดี
เออเอาไปเลย
ผมครับ